สวัสดีค่ะ หมออุ๋มแพทย์หญิงขวัญจิราวงศ์เกียรติขจร เจ้าของเพจหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าเราควรจะมาสก์หน้าเองที่บ้านหรือเปล่า อุ๋มคือคนหนึ่งนะคะที่สนับสนุนให้ทุกคนดูแลผิวที่บ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยการมาสก์หน้าจึงเป็นขั้นตอนการดูแลผิวขั้นตอนหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้เรามีผิวสวยสุขภาพดีค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยอุ๋มก็จะมาแนะนำนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าเจ้า ยู เอฟ โอ Smart Mask เนี่ยจะสวยได้ภายใน เก้าสิบ วินาทีคืออะไร ยู เอฟ โอ นะคะเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Hyper Infusion Technology เป็นการผสมผสานระหว่าง Thermotherapy เทคโนโลยีความร้อนที่จะช่วยเปิดรูขุมขน ตามด้วย T-Sonic Pulsation ที่จะช่วยผลัก Essence จากมาสเข้าสู่ผิว บำรุงผิวได้ล้ำลึกมากยิ่งขึ้น แล้วปิดท้ายด้วย Cryotherapy ตัวความเย็นที่จะช่วยปิดรูขุมขนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี แอล อี ดี Light ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจะช่วยเสริมให้การทรีทเมนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ โดยที่สีแดงจะช่วยลดการอักเสบผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน สีฟ้าจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของสิว แล้วก็สุดท้ายสีเขียวที่จะช่วยลดการสร้างเม็ดสี เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวค่ะ และแน่นอนค่ะ ยู เอฟ โอ เขาได้เลือกใช้ซิลิโคน Medical Grade ทำให้เราหมดกังวลเรื่องการสะสมของเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อรา หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยสามารถล้างทำความสะอาดได้ เพราะว่ามันเป็น waterproof ค่ะ ถ้าจะถามว่าตัว ยู เอฟ โอ Smart Mask แล้วก็ Mask Sheet ทั่วไปแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้คงจะบอกได้ยาก เพราะเราจะต้องมาเปรียบเทียบ Active Ingredient กันว่าแตกต่างกันอย่างไร แต่ความแตกต่างที่มีแน่ๆนะคะ ก็คือตัว ยู เอฟ โอ จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Hyper Infusion Technology ร่วมกันกับ แอล อี ดี Light ที่จะช่วยเสริมเพิ่มเติมให้ตัว Active Ingredient เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ย่นระยะเวลาในการทรีทเมนต์ลงเหลือเพียงแค่ เก้าสิบ วินาทีค่ะ ถ้าถามว่าเราสามารถใช้เครื่อง ยู เอฟ โอ บน Mask Sheet อื่นๆได้หรือเปล่า คำตอบก็คือได้ค่ะ เพราะเครื่อง ยู เอฟ โอ นะคะจะมี Hyper Infusion Technology ที่จะช่วยทำให้ Active Ingredient บน Mask Sheet ต่างๆ ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น แต่อาจจะมีข้อจำกัดของ Mask Sheet นะคะ ที่จะบดบัง แอล อี ดี Light ไม่ให้สัมผัสผิวโดยตรง ดังนั้นเราอาจจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ลดลง และข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราไม่ทราบถึง Ingredient ใน Mask Sheet อันนั้น ซึ่งอาจจะส่งผลกับซิลิโคน ทำให้ซิลิโคนเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถใช้ ยู เอฟ โอ Smart Mask ได้ทุกวันเลยนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็น เพราะว่าเขามี Activated Mask ให้เราเลือกหลากหลายมากมายค่ะ ให้เหมาะกับสภาพผิวของเรา แล้วก็เหมาะกับปัญหาผิวของเราในแต่ละวันด้วยค่ะ โดยที่เราก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า แอล อี ดี Light เนี่ยจะก่อปัญหา เพราะว่า แอล อี ดี Light ที่ ยู เอฟ โอ เลือกเป็นชนิดที่ไม่ปล่อยแสง ยู วี มาทำให้เกิดปัญหาผิวเพิ่มเติมค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาสิว สามารถเลือกใช้ Activated Mask Green Tea ที่อยู่ใน Farm to Face Collection ได้เลยค่ะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะประกอบด้วย Allantoin และสารสกัดจากธรรมชาติหลายตัว เช่น Licorice แล้วก็ Pine Bark ที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นลดการอักเสบผิว แล้วก็เป็น Antioxidant จะช่วยลดปัญหาสิว แล้วก็ผลข้างเคียงที่เกิดจากยารักษาสิวได้ด้วยค่ะ แล้วระหว่างขั้นตอนการทำทรีทเมนต์ยังมี แอล อี ดี Light สีฟ้า ที่จะมาช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุสิวได้ด้วย สำหรับ recommendation ของอุ๋มในการใช้ ยู เอฟ โอ นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าการใช้ ยู เอฟ โอ คือการเสริมเพิ่มเติมการดูแลผิวให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยใช้ควบคู่กันกับ skin care routine ที่เรามีอยู่ หลังล้างหน้าเริ่มต้นด้วย skin care ที่เป็นน้ำ เช่น Water Serum นะคะ ทาทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แล้วค่อยใช้ ยู เอฟ โอ Smart Mask เลือก Activated Sheet ที่เหมาะกับผิวเรา แล้วก็ปัญหาผิวเราณขณะนั้น หลังจากใช้ ยู เอฟ โอ เสร็จก็แนะนำว่าเราควรจะใช้ Moisturizer ที่เป็นลักษณะครีม เพื่อที่จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังเริ่มต้นที่จะดูแลผิวตัวเอง หรือว่าดูแลอยู่แล้วแต่อยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัว ยู เอฟ โอ Smart Mask เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Beauty Gadget ที่ทำให้ชีวิตเนี่ยสะดวกรวดเร็วง่ายเหมือนทำสปาที่บ้านทุกวันค่ะ